พลเอกณรงค์พันธ์ ประกาศ สานต่อภารกิจ ผบทบ เชิดชูบิ๊กแดง เป็นทหารอาชีพ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ที่กองบัญชาการกองทัพบก พลเอกอภิรัชต์ คงสมพงษ์ ผบทบ และพลเอกณรงค์พันธ์ จิตแก้วแท้ ว่าที่ผบทบ คนใหม่ ทำพิธีรับส่งหน้าที่ โดยมีพิธีสักการะศาลพระชัยมงคลภูมิ วางพานพุ่มถวายสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ บริเวณหน้าหอประชุมกิตติขจร จากนั้นจึงลงนามเอกสารรับส่งหน้าที่ ผบทบ ที่ห้องพระบารมี ปกเกล้า อาคารพิพิธภัณฑ์กองทัพบก เฉลิมพระเกียรติ ก่อนเดินทางมายังบริเวณพิธี บริเวณหน้าอาคารพิพิธภัณฑ์ และขึ้นแท่นรับการเคารพ ทั้งนี้ พลโทอายุธ ศรีวิเศษ เจ้ากรมกำลังพลทหารบก ได้อ่านประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ตามที่ทรงมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าให้ ผบทบ กล่าวมอบหน้าที่ตลอดจนการบังคับบัญชา และได้ส่งมอบธงประจำกองทัพบก พร้อมทั้งเอกสารรับส่งหน้าที่ แก่ผบทบ คนใหม่ และยืนบนแท่นรับการเคารพจากกองผสมสวนสนามร่วมกัน จากนั้นเข้าทักทายกับสื่อมวลชน แต่ไม่ให้สัมภาษณ์ กล่าวแต่เพียงว่าเจอกันวันที่ หก ตุลาคมนี้ ซึ่งจะเป็นวันที่รวมกำลังพลหน่วยขึ้นตรงครั้งแรกในฐานะผบทบ คนใหม่